สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์เหล่าทัศน์เป็นครูโรงเรียนบ้านคลองหาด สาขาบ้านเขาช่องแคบ ได้จัดโครงการพัฒนาทักษะ อาชีพ ทุกช่วงวัย วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรม การปลูกผักพืชผักสวนครัว โดยมีผู้ปกครองนักเรียนมาเป็นตัวแทนนะคะ คือนางสาววารุณี แฉ่งสูงเนิน เป็นผู้ปกครองของเด็กชาย
ธวัชชัย
ธวัชชัยบุญสอน วันนี้เราก็จะมาปลูกผักบุ้งกันนะคะ เรามาเริ่มวิธีการปลูกกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกผักบุ้งลงในถุงนะคะ อุปกรณ์เราก็มีถุงดำ มีดิน มีเมล็ดผักบุ้ง แล้วก็เราก็เตรียมผักบุ้งที่แช่น้ำสำหรับปลูกไว้สัก2 ถึง 3 ชั่วโมง หรือว่า1 คืนก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ที่งอกเร็วขึ้น ตอนนี้เราก็ขั้นตอนต่อไป เราก็เตรียมถุง
ต้องเอาดินใส่
เอาดินใส่นะคะ ใส่พอประมาณใส่ให้เต็ม แต่ไม่ต้องให้เต็มล้นปากถุงนะคะ เพราะว่าจะทำให้
ใส่เยอะๆเร็วลูก
มันงอกยาก แล้วเศษดินใส่
อ่า
ดินใส่ลงไปนะคะ อ้าวเดี๋ยวช่วยใส่ เอาดินใส่ลงไปนะคะ ไม่ไปให้ขึ้นใส่อีกนะคะ ใส่อีกลูกใส่อีกค่ะ ใส่อีกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยดินนะคะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป ใส่อีกไม่ต้องกดนะลูกไม่ต้องกด ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป ใส่อีกค่ะ ใส่อีกนิดนึงนะคะอ้าวพอแล้วตอนนี้หนูก็เอามือจิ้มแบบนี้นะลูก จิ้มไปทำเป็นหลุม จิ้มลงไปนะคะทำเป็นหลุมจิ้มเลยค่ะ
จิ้ม
จิ้มเลยค่ะ จิ้มจิ้มให้ทั่วเลยค่ะลูก
จิ้มอีก
จิ้มจิ้มไปค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มจิ้ม
จิ้มกลางด้วยลูก
จิ้ม จิ้มเสร็จ แล้วเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำไว้2 ถึง 3 ชั่วโมงไว้เมื่อคืนนะคะ หรือว่า1 คืน เอามาหยอดใส่ในหลุมนะคะ
หลุมละ2 เมตรลูก
เอา2 เมตรลูก2 เมตร หลุมละ2 เมตร
ใส่ทุกหลุมเลยลูก
2 เมตร ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ2 เมตร หลุมละ2 เมตรใส่ลงไปใส่ทุกหลุมเลยนะลูก ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ได้ยังคะครบยังเอ่ย ใส่ทุกหลุมเลยค่ะใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ พอเสร็จแล้วลูกพอเสร็จแล้ว
เอาดินกลบลูก
เอาดินกบหน้า กบให้ทั่วนะลูกไม่ต้องกบเยอะ
เออไม่โดนลูก เยอะบางๆลูก
ไม่ต้องกบเยอะเอาบางๆใส่ลงไปค่ะใส่ลง ใส่ลงไปเลยค่ะเอามาใส่อีกนิดนึง ใส่อีกค่ะ กบบางๆนะคะแล้วต่อวันต่อมา ก็เราจะมาดูกันว่า เสร็จแล้วเราไปเอา กบเสร็จแล้วนะคะเอาน้ำมาลด พอเราปลูกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องมีการรดน้ำเพื่อจะได้ดินได้ชุ่มชื่นแต่รดน้ำนี่เราต้องรดทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ รดน้ำลูกรดน้ำ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
รดน้ำ พอแล้วนะคะเสร็จเราก็จะดูขั้นตอนต่อไป เราก็สังเกตการงอกของเมล็ดผักบุ้งว่าจะมีการงอกกี่วันนะคะเสร็จพอมันงอกขึ้นมาเราก็จะดูว่าการงอกของเนี้ยมีหนอนมีอะไรกินมันไหมนะคะ เสร็จแล้วพอประมาณสักประมาณ20 วันเราก็จะมาดูว่าผักบุ้งโตขนาดไหนพอเก็บเกี่ยวหรือทำอาหารได้หรือยังเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะอีก20 วันเรามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาติดตามผลนะคะ ของบ้านเด็กชายธวัชชัยบุญสอนกันว่าปลูกผักบุ้งไปถึงไหนแล้วเพราะครบ20 วันแล้วนะคะไปกันดีกว่าค่ะไปดูผลกันนะคะปลูกครั้งก่อนเนี่ยมีเจออุปสรรคอะไรบ้างคะ
มีหอยอะค่ะหอยทาก
หอยทาก แล้วผู้ปกครองเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขยังไงคะเจอหอยทากมากิน
ก็เก็บหอยออก
เหรอคะมีหอยอย่างเดียวเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
มีพวกหนอนมาหรือว่าแมลงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะปลูกผักบุ้งแบบนี้ใช่ไหมคะต้นออกมาสมบูรณ์ แบบนี้ ผู้ปกครองใช้ปุ๋ยแบบไหนคะในการปลูก
ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์แล้วพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนี่ได้ใช้ผสมไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้งามดีแล้วผักบุ้งอย่างเงี้ย เราเอาไปทำอะไรมั่งได้คะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
เหรอเป็นอาหารนะคะเป็นอาหารได้
เป็นอาหารค่ะ
แล้วถ้าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ อาหาร เมนูอะไรดีเอ่ย
ผัดผักบุ้งค่ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วเราจะเก็บยังไงคะผักบุ้ง เราจะเก็บการไปผัด
อ่า
วันนี้เราจะมา ทำผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ เราจะไม่ถอนเลยนะคะ เราจะเด็ดเอาเพื่อจะให้มันโป่งใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้กินได้อีกค่ะ เด็ดเอานะคะ ไม่ถอน เพื่อจะให้ผักบุ้งเนี่ยได้งอกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เด็ดได้ค่ะ พอได้ผักบุ้งผัดนะคะ วันนี้เราจะมาดูการผักบุ้งผัดผักบุ้งไฟแดงกัน จากฝีมือของเราเอง อ้าว เราได้ผักบุ้งแล้วนะคะ
ดีๆครับลูก
ได้ผักบุ้งผัด อันนี้ก็คือผักบุ้งที่ได้จากธรรมชาติปลอดสารพิษนะคะ
โอเค
นี่คือผักบุ้งที่ปลอดสารพิษได้จากการเราปลูก ทุกวันก็ได้เก็บเกี่ยวไม่ต้องไปซื้อหาให้ยาก เราจะไปทำผักบุ้งไฟแดงกันได้เลยนะคะ วันนี้เริ่มได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูผักบุ้งไฟแดง
เด็ด
เราก็จะเด็ดเป็นท่อนๆนะคะ ลงไปใส่ไว้ เด็ดให้หมดนะคะ แล้วเราได้มาดูรสชาติของผักบุ้งกันว่าจะเป็นอย่างไร ผักบุ้งไม่ได้ทำไฟแดงได้อย่างเดียว แกงส้มก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้นะคะ
แม่หนูเด็ดไม่เป็นอ่ะ
แต่วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับผักบุ้งไฟแดง
เดี๋ยวค่ะ นั่งลง เด็ดเลย ช่วยกันช่วยกันค่ะ
ช่วยกันค่ะเด็ดแบบนี้นะคะลูก แล้วเราจะได้มาดู เสร็จแล้ว เด็ดเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำอะไรต่อคะ
ไปล้าง
ล้างน้ำ เดี๋ยวเราเสร็จรอแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วเราไปล้างน้ำค่ะ เมนูผักบุ้งไฟผัดผักบุ้งไฟแดง วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โอ้ดูน่ากินมาก เราก็มาให้เด็กกินกันเลย ทานกันเลยนะคะเด็กๆลองทานดูนะคะว่าอร่อยไหมผักบุ้งไฟแดงจากฝีมือของการปลูกนะคะ
อยากกินแต่น้ำมัน
นี่ลองทำอย่างนี้ ตักดีๆ อ่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับโครงการพัฒนาทักษะอาชีพของอนุบาล 3 ด้วยการปลูกผักพืชสวนครัว คือการปลูกผักบุ้งก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับโครงการนี้ค่ะ